เขาบอกว่าทางฝั่งกัมพูชาทำเขื่อนกันน้ำ
อ๋อ
แบบเตี้ยแบบเตี้ยๆนะ
ครับ
กันน้ำยื่นไปแล้วก็ล้ำมาในฝั่งไทย
ครับ
แล้วเมื่อวันก่อนเดียนก็เห็นเขาบอกว่าอ๋อขุดละ
ฮะ
เขาคงจะอ๋อไอ้ฝั่งเอกชนค่อยไปช่วยกันคงจะขุดคงรู้ตัวนะ
ครับ ครับ
ว่าลุกล้ำฝั่งเรา
ฮะ
อ้ามีข่าวออกมาอีกละเครื่องขุดเสียท่านกนกเห็นรูปใช่มันเป็นร่องเหมือนให้น้ำไหลไหนเล่าให้ฟังสิมันเป็นเทคนิคการกลโกงพื้นที่อีรอบเกาะใหม่ของเขาว่าป่ะอันที่ยื่นแล้วตัดไปมันคือเกาะแล้วนะ
ครับ
แล้วอีกกี่เมตรรอบนั้นน่ะ
ใช่ถ้าเผื่อว่าจะรื้อจริงๆอ่ะต้องรื้อจากปลาย
อืม เออใช่
ด้านปลายเข้ามา
อืม
ทีนี้ไปตัดตรงกลาง นะครับแล้วมันจะไปรื้อทางด้านปลายได้ยังไงเมื่อรื้อไม่ได้ไอ้ตรงนี้มันก็กลายเป็นเกาะเลยครับ เป็นเกาะก็ มีผลกับอาณาเขต
พื้นที่รอบน้ำอีกเท่าไหร่เป็นอาณาเขตเขาอีก
อ่าอาณาเขตด้านละครับ
ขี้โกงจัง
นี่ นะครับ ดังนั้น กองทัพเรือ
รีบไปจัดการซะ
จัดการนะถ้าจัดการไม่ได้ เราสร้างเลยครับ
อืม
เราสร้างใหม่ที่ตราดเลย นี่เราสร้างมากเลย
ต่อมาชนกับอันนั้นของเราใช่ไหม
ใช่แล้วก็สร้างเลยนะคุณสร้างได้ผมก็สร้างได้ผมประท้วงคุณไม่ทำอะไรว่าคุณจะประท้วงยังไงก็ประท้วงไป
เรียน เรียนชอบจังเลยนั่งคุยกับท่านกนกอ่ะท่านกนกก็ไม่ยอมใครเหมือนกันนะเออเราทำได้ไหมคะในแง่ปฏิบัติตอนนี้ว่ากองทัพเราคงไม่ไม่ทำอะไรแบบนั้นไหมคะ
เออ เออ ใครไม่ทำก็คนนั้นมีผลประโยชน์
อ่า
อุ๊ย
ใช่เนี่ยอ่า
ท่าน
มันเพื่อรักษาอาณาเขตทางทะเลต้องทำนะครับ
ใครไม่ทำคนนั้นมีผลประโยชน์
อืม
ใช่
ตั้งแต่นี้เดียนจะเอาคำนี้ไปใช้บ้างฉันสั่งใครใครไม่ทำมีผลประโยชน์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
อุยตายน่ากลัวมากเลย
ก็เรื่องจริงอะครับ
เหรอคะเอ่อมีความรู้สึกยังไงครับกับการที่เขาขุดเสร็จแล้วเขาวางหมากเอาไว้ว่าตรงนี้ต้องมีรัศมีรอบอีเกาะใหม่อันนั้นน่ะ
กะล่อนครับ ซูเปอร์กะล่อน ซูเปอร์กะล่อน
มันจะได้ผลไหมกับสิ่งที่เขาทำอ่ะเราจะเพลี่ยงพล้ำอีกเรื่องหนึ่งไหมคะ
โอ้เราฉลาดครับเราเราจัดการได้แน่นอนนะครับแต่ว่า นักการเมืองหรือรัฐบาลอย่าไปขวางคนที่เขาจัดการแล้วกัน
เออ
นะครับคือคือคนมีอำนาจนะครับถ้าเกิดไม่ขัดขวางผมว่าข้าราชการหรือประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาข้าราชการหรือคนในพื้นที่เขาพยายามจะทำเรื่องที่ถูกต้องแต่ผู้มีอำนาจไปขัดขวางเนี่ย ประเทศก็พังอ่ะเหมือนอย่างเรื่องปปงเนี่ยเขาอยากจะจัดการไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์แก๊งเขมรที่มันมาเข้าประเทศไทยเขาอยากจัดการมานานแล้วแต่ว่าเวลาเขาจะจัดการเนี่ยก็จะมีคนโทรไปบอกว่าคุณกล้าใช่ไหมคุณจัดการแล้วคุณมีคดีตอนแก่นะ ไอ้นักการเมืองที่โทรไปบอกเขาอย่างนี้คุณพูดมาได้ยังไงข้าราชการรู้ว่ามีคนโกงประเทศมีการทุจริตนะครับเขาอยากดำเนินการแต่นักการเมืองไปโทรบอกเขาว่าคุณจัดการแล้วคุณรับผิดชอบคดีไหวไหม
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยมันถึงแก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ
ก็เหมือนเรื่องยิงกับกัมพูชาแล้วไปสั่งให้เขาหยุดยิงก่อนถึงเวลาหยุดยิงคุณไปสั่งทำไมคุณบ้าหรือเปล่า
ค่ะ
ช่อง Ch7HD ที วี เพื่อคุณ